ผมงงผมตื่นขึ้นมาผมงงซื่ออืมสู้กันมาแปดตายสามปีเออ ตอนอยู่ในศาลเนี่ยเฮาอยู่ว่อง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 เสียวเป็นเอาตายกันอืม บ่เห็นลงศพบ่ล้างน้ำตาเขาว่าตีนบ่เดเขาไปใกล้คุกเนี่ยบ่บ่สำนึก นะบ่สำนึกนะครับแล้วเป็นไดละบาดเนี่ยอ่ะตอนนั้นบอกอย่าสิมีคดีคุ้งอย่ามีคดีความกันบอกแล้วว่าอย่าผิดกันให้เคลียร์กันให้คุยกัน ว่อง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 ใส่กันเป็นไดละบาดเนี่ยเดี๋ยวไปกราบผู้นั้นเดี๋ยวไปกราบผู้นี้เอ้ยสำนึกสำนึกหลายอืมเห็นบ่อืม เปิดอีกรอบบ่ครับอยากฟังบ่ครับ เนี่ย ผมไม่ได้เข้าข้างไผ ผมไม่ได้เข้าข้างทนายได้ทนายใหม่ทนายเก่าทนายได้ บ่ได้ผิดบ่ได้ผิดกันนำแล้วบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์นำเด้อฉะนั้นสบายใจได้ครับว่าผมบ่ได้น้อยใจบ่ได้เฮ็ดคือบอกว่าผมทำดีที่สุดแล้ว เด้อ ทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็จะไม่กินอาหารหมาอีกเป็นครั้งที่สามที่สี่ที่ห้ากับใครนะ วันที่บาดเจ็บ วันที่ไม่มีใครอยู่ข้างหลังวันที่ไม่มีใครช่วย ต้องการความช่วยเหลือ ให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แลน้ำตอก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 นะครับผมผมเฮ็ดให้ดีที่สุดแล้วฉะนั้นพวกสิมาด่ามาที่เฮ็ดให้ผมผิดกันเออ ที่ที่ให้ผมมาฆ่าคดีขอคดีความอ่า อ่า เจ้าก็บ่น่าโพสแบบนั้นหรอก เจ้าบ่ฮู้ในเหตุการณ์น้ำเจ้าอย่าเสียมเลี่ยมเนี่ยพวกอวตารต่างๆอ่า เจ้าบ่อยู่ในเหตุการณ์ คอยขึ้น คดีมาเนี่ยเจ็ดเทื่อนะนะครับย้อนไผเจ้าบ่ได้ฮู้หรอกตอนนั่งฟังคำพิพากษาเนี่ย กุญแจมืออยู่นี่แขนข่อยเนี่ยเขาบ่ลืมเลยข่อยเป็นในห่างน้ำตาตกใน ในตอนหมองเขาอ่าน คำพิพากษาอยู่ๆเออสิคุยหยังกันผมโมโหนะแต่ว่าของผมเนี่ย ผมเจ็บผมก็จำได้ นะอืมผมเจ็บผมก็จำได้เด้ผมก็เจ็บผมก็จำได้โดนเขา เยาะเย้ยถากถางอยู่ในห้องมันลั่งเนี่ยเท่าใดผมก็อดเอานะอืมบอกว่าให้คุยกันให้เคลียร์กันตั้งแต่พุ่นแล้ว ให้เคลียร์กันตั้งแต่พุ่นแล้วอืมเขาเหยียบย่ำเขาเท่าไหร่ จุกลงมาเท่าไหร่ครับ ฟ้องเขาเท่าไหร่ครับ วันที่เราเป็นจำเลยอืม วันที่เราเจ็บปวดร่วมกัน พวกเจ้าพวกหูพวกเจ้ามิตรดามา พวกเจ้าเห็นน้ำตากับลิตโตนศาสตร์อืม ผมปั้นอยู่แล้วนักร้องพี่ไม่ต้องห่วงอ่าพวกเจ้าบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยพวกที่หลังพวกที่หลังผู้มาที่หลังเนี่ยอย่ามาอย่ามาเส้มเลี่ยมผมบอก บ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ อืมเขาต้องบอกว่าเขาบ่เขาบ่ได้เสียดายหยังแล้วก็บ่ได้เสียใจหยังคอยแค่ เคลียร์เจ้าของซื่อว่าเฮ็ดดีที่สุดแล้ว อืม ผมนี่เฮ็ดดีที่สุดแล้วขนาดไปออกรายการโน่นรายการนี้ผมนี่ให้เกียรติผมนี่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งสอง ผู้หนึ่งก็โพดไปผู้หนึ่งก็ โพดไปมันโพดนำกันคนละอย่างอืม อ่า น้ำเจ้าบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์เจ้าอย่าสิมาเสมแลมอ่าเอาแขวไว้ทั้งเทิงเก็บแขวไว้กินข้าวดีกว่าอ่าบ่ต้องมาเสมแลมกับผู้นั้นผู้นี้ฟังไว้เจ้าบ่อยู่ในเหตุการณ์อ่า เจ้าบ่อยู่ในเหตุการณ์ทุกอย่างนะ ทุกอย่างต้องรู้สึก จะตกลงด้วยดียังไงก็แล้วแต่ต้องจำวันที่เขาเหยียบย่ำเรา ข่อยปล่อยว่างอยู่แล้วบ่เป็นเรื่องของข่อยบ่ต้องห่วงเด้อ อ่าบ่ต้องห่วงว่าข่อยสิบ่ปล่อยว่าง บ่เป็นเรื่องของข่อยพร้อม มีคนมาขอให้ข่อย เบิ่งแยงแหน่อืม แม่นบ่ ระบายมันออกมาเลยมันให้มันรู้เรื่องบ่ได้บ่ได้มาระบายอย่างนี้นี่อ่าข่อยแค่เว้าฟังซื่ออ่า ปล่อยว่างเขาปล่อยว่างแล้วบ่แม่นธุระของข่อยอ่าไม่ใช่ธุระของข่อยข่อยแค่ซอยเหลือตอนที่ อยากให้พวกข่อยซอย ลืมตาอ้าปากได้แล้วมีคนโอบอุ้มเฮ็ดไปบ่ว่ากันเจริญเติบโต ไม่ว่ากัน นะแต่บอกให้ฟังซะก่อนแน่ก่อนจะมาถึงจุดนี้ปรึกษากันก่อนแน่ อืม แม่นบ่ครับ อันนี้พวดพลาดมาอีหยังวะ อ่า มันบ่ได้เกี่ยวพวกเจ้าสิผิดกันกับคนเก่าอ่า กับเรื่องของเจ้าเรื่องธุรกิจแต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าจะมาควมหัวควมหางกันไปนะทำอะไรอย่างไรนั่นแหละ ต่อไปขอให้เจริญขอให้เจริญทุกคนนะครับเด้อผู้ใดเฮ็ดอิหยังไว้ก็ขอให้เจริญ นะครับสัมภเวสีทุกตนทุกผู้ทุกนามเจ้ากรรมนายเวรทุกผู้ทุกคนสาธุให้มาเอาไปให้หมดโลดนะครับอโหสิกรรมให้กันเด้อนะครับต่อจากนี้ก็บ่ต้องมาเกี่ยวพ่านข่อยเด้อเจ้ากรรมนายเวรไหนก็แล้วแต่นะข่อยเมื่อยกับเจ้ากรรมนายเวรอ่า ข่อยไปเฮ็ดอิหยังให้เจ้าในชาติที่แล้วภพที่แล้วกันบ่คือมาดึงมาจองข่อยไปบุญไหว้กับกับสิ่งเหล่านี้ขอถาม วันที่ไปเอาเอกสารบ้านผู้ใหญ่บ้าน ก็เอามาให้ผมไม่ใช่เหรอ ก็เอามาให้ผม ให้มา ศึกษาฝ่ายนั่นฝ่ายนี้ให้เออ แล้วทำไม เออพอเขาทำให้ถึงที่สุดแล้วทำไมทำไมมันไม่เป็นตามที่ที่อยากอยากให้เป็นผมอยู่เฉยๆที่ผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับพวกเจ้าใดๆเด้ ผมอยู่ซื่อๆผมอยู่ซื่อๆเลยครับผมขอบอกเลยผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอย่างเลย หมดกรรมหมดเวรสาธุขอให้หมดกรรมหมดเวร ฟังซื่อว่าเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดข่อยว่าข่อยแพ้วะ ด้วยข้อต่อสู้ทางกฎหมายมันจอจะเข้าแล้วนี่มันจะจอจะจบแล้วนะฮะอืม คุณทะเลาะอะไรกันก็เรื่องของคุณไม่ได้ว่ากับผมไม่ได้เกี่ยวกับผมแต่ทุกอย่างก็ต้องเดินไป อ่า ใครคะขินบุเรือนขี้รู้บนหลังคามันหนึ่งนี่ครับมันหนึ่งนี่อืม คุณชัยชนะอืม มันมีแต่ไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่อง นะบอกบอกก็คืออ่าล่ำพิษก่อนนะครับผมบอกเลยล่ำพิษก่อนครับพิษกับไพ่ว่าพิษเสียงว่าพิษกับผมสบายนี่เอา ผมนี่เป็นคนง่ายๆเด้ ผมนี่เป็นคนง่ายๆเป็นคนเรียบๆเป็นคนสบายปากหมาแต่ใจดี ปากมากปากหมาแต่ใจดี ไม่ทำร้ายใครก่อน แต่อย่าทำร้ายผม ไม่หักหลังใคร แต่อย่าหักหลังผม บอกไม่บอกไม่เกี่ยว นะ สู้กันมาสามปี ผมวอนติดคุกไปสองครั้ง เสียเงินวางศาลอีกล้านหนึ่ง เลขต่างๆอีกในระหว่าง ทาง หมดเกือบสองล้าน จูๆอะไรเหรอ หลอกใส่ผมติ เอ้ยมันไม่ใช่นะ เอ้ยมันไม่ถูกนะ ไม่เหมาะสมนะ อืม มันมันการให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีมากผมยิ่งอยากให้อภัยตอนผมบอกว่าให้อภัยการสาสู้คือว่าให้อภัย ตอนผมเรียกตอนที่ผู้พิพากษา หัวหน้าศาลเขาเรียกคุย ทำไมไม่จบทำไมไม่คุย ทำไมแอคอาร์ต หืมทำไมแอคอาร์ต มั่นใจเหรอตอนนั้นว่าจะไม่รุนแรงขนาดนี้ อืมแล้วเป็นไงทีเนี้ยมันผ่านมาแล้วสอง สองศาล ขามันจออยู่แล้วครับ มันก็ดิ้นสิครับ มันก็ดิ้นรนสิครับทีเนี้ยอยู่บ่ได้ไหม อ่า เห็นบ่ มันก็ดิ้นรนสิครับไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตา อืม ไม่ใกล้ดีกาไม่ ขอนบขอไหว อืม น้ำน้ำอาจารย์ให้อภัยบ่ได้อีกติ กูให้อภัยไปแล้วทุกคนพร้อมอีน้ำ มึงอย่ามาเซมแลมอืมกูไม่สนใจว่ามีราคามวยไม่มีราคา กับชีวิตข่อยแล้วสิบอกให้ อืม บ่มีราคา ขอบ่ได้ไปถือสา ชีวิตนี้ขอบ่ได้ถือสาบ่ได้แล้วอืม วันนี้เขาทำเราเจ็บอ่ะ เราอ้อนวอนกราบถึงเท้าเขาให้อภัยแกไหม จำแค่นี้ จำใส่หัวใจกินเข่าพาหัวใจจงจดจำในวันที่เขาย่ำยี ถ้าพ่อสิให้อภัย มัน balance กันไหม มันสมควรไหม มึงบ่รู้เรื่องมึงอยู่ซื่อๆโลด น้ำมึงอยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อๆยังหัวขวน แค่นี้กูไม่ได้ซีเรียสหยังกูไม่ได้น้อยใจหยังต่อไปก็ไล่สดขายปลาแดกอ่ะเนี่ย เนี่ยขายปลาแดกดีที่สุดเนี่ย ขายปลาแดกให้ทองคำไผ่ตำกระแซบจากปลากระตักเด้อผู้ใดพ่ท่านกินนะ ผู้ใดพ่ท่านกิน ไปซื้อมากินครับ ไปซื้อมากินปลากระตักบอกหวานบอกข้าวบอกตกตะกอนบอกเข้มปิดลิดเข้าใจความรู้สึกอาจารย์ บ่ได้เรียกร้องย้อนน้อยใจ เสียเงินหลายกว่านี้
มันให้ บ่ได้อีหลี
มันให้อภัยบ่ได้อีหลี
ให้อภัยแล้วจังนะห้าขวบเอ้ย
เอา เอายาเด้อย่าวางสัน้โอ้ยบ่ได้เด้
โอ โทษโทษโทษผมด่าวันอาจารย์ด่าไปเนี่ยผมจมเอง
อืม มัน ขายปลาแดกคือเก่าเนี่ย เนี่ย สิว่าให้อภัยบ่ได้เนี่ยคอยให้อภัยทุกคนเนี่ย
บอกคือบ่กินข้าวเลยครับเดี๋ยวกินยังเหลือคือเก่าอยู่นี่
เจ็บเท่าไหร่ผมก็ให้อภัย
โอ้ยน่าบ่กินข้าวกินน้ำได้บัดนี้
คือเลือดร้องไห้ออกรายการผมก็เจ็บมาจนจุกแล้ว อ่า
ข้าวก็บ่กิน
อ่าน้ำถ้าเจ้าสิมาซื้อปลาแดกคอยเนี่ยเบ้าดีๆเนี่ยกินปลาทูเนี่ย
ปลาก็บ่กินบ่กินบ่โต
บ่ท่านกินเนี่ย
เออนี่ก็บ่กิน
บ่ท่านกิน
กินบ่ลงเลย
กินบ่ลง กูกินบ่ลงมาเป็นเดือนเนี่ย้กูจนจอย
โอ ยจอยละจอย
อ้าวกูเฮ็ดดีมากับคนสิ่งที่กูตอบแทนมาได้
เออ เสียใจ
กูเคยได้อะไรไหม
เออ
ถามได้ยังว่ากูเคยได้อะไรกับ
นอกจากความเสียใจจำไม่ได้
เห็นไหม
เอาบุญนี่แล้ว
รถก็ให้ไปใส่สองขั้น
เออ ครับ
ก็สิยืนได้ปีแรกใส่รถเฮามัด
อืม ตี
ขนไก่ไปตีความ
ส่งมาได้บ่
ส่งว่าให้